เกมสองการแข่งขันอะไรวะรอบไฟนอลของคอลี่ไฟเออร์สายที่1ของการแข่งขันวายรีฟน r อตอเมริกาแชมเปี้ยนชิพคู่ระหว่างเซน t i เนลกับอิม o r t a l ซึ่งเกมแรกเนี่ยเซนเทเนลเก็บไปก่อนถึงคะแนนเนาะเพราะอิม o r t a l ตอนแรกเล่นดุมากเลยแล้วก็มาพลาดเอาช่วงกลางนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นเกมที่2ที่ทางด้านของอิม o r t a l จะต้องกู้คะแนนคืนใหม่ได้ครับแล้วทางด้านของเซน t i เนลอยู่บ u ูไซ d e ครับในเกมนี้แล้วก็ทางด้านอิมัลโต้อยู่เรดไซครับ ก็คือซ้ายกับขวาสเส้นทีเนล S, S E N <S นะครับได้แบนก่อนแบนในส่วนของวอลลัสออกไปด้านหน้าอิมมัทเทลกับแบนในส่วนของทูเดี้เฟดออกไปตรงนี้ถ้าใครดูบ่อยๆน่าจะรู้แล้วว่าทำไมถึงแบนวอลลัสกับทูเดี้เฟดนะจะอธิบายเยอะมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าทางด้านของวอลลัสดันเลนเร็วโซนนิ่งดีนะครับแต่ว่าแลกเทรดกับแครรี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เขามีระยะที่เขาตั้งไกลกับเชนออฟออฟชั่นอันดิเมตที่จับหมูได้นะครับก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าขำขานพอคนเี่ย ก็ทางด้านทวิสเฟยก็ตัวแจมไฟตัวหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งซีเซนติเนลอ่ะเวสของเซนติเนลหรือว่าตัวเอดีครับชอบหยิบไปเลยนะครับเขาก็เลยปิดทางด้านของเซนติเนลแบนตัวที่สองเป็นโอลาฟครับแล้วอิมมัทเทลแบนในส่วนของแดนหน้ามาเพราะเกมที่แล้วเนี่ยพยายามกดดันแดนหน้าหรือมิดเลนนะของเซนติเนลฮะมาลีนะมาลีมาลีอะไรเนี่ยของเซนติเนลออกไปครับแต่ว่ากดยังไงยังไงพี่แกก็ฟื้นขึ้นมาได้ในไฟครับชนะเราแบบดีใจเวยนะ แพ้หกชันเศร้าอ่ะตัวที่3ครับทางด้านเซเนลแบรนในส่วนของมอแกน่าครับส่วนโอลาฟเนี่ยแบรนแบรนเข้าใจอยู <Gard> ่แล้วครับเพราะว่ามันตัวไฟตัวเคาน์เตอร์พวกซีซีทั้งหลายครับนั่นคาะครับแล้วทางด้านของเซเนลเขาชอบเล่นตัวที่คอมโบซีซีด้วยหรือถ้าเรียกอย่างก็คือบล็อคคอมโบนะเพราะว่าในเกมที่แล้วมีไดอาน่าใช้คอมโบคู่กับทางด้านกาลิโอป่ะไม่ใช่กาลิโอับเทรดเทรดเทรดเข้าไป มีการหยิบเซตขึ้นมาครับตัวแรกเลยฮะเซตต่ไอหมาครับหยิบมาเลยปวดจะปวดหยิบเซตมาไม่รู้เป็นเซตท็อปหรือเป็นเซตซับดิทำไมเขาตื่นเต้นกับการหยิบเซตเซตวะมไ่คงจะจริงๆในวลยลิฟตอนนี้เซตค่อนข้างเก่งมากนะค่อนข้างโกงมากนะแล้วก็ในพีซีเซตดีดีอยู่แล้วนะครับค่อนข้างดีอยู่แล้ว ในด้านของอิมมัทโตครับหยิบในส่วนของคามิลมาเราก็เทรชคือคามิลนี่เอามาเอามาล้วงอยู่แล้วนะฮะแต่เกมนี้โอลาฟถูกปิดไปอยู่แล้วนะครับไม่ได้เอามาเคาน์เตอร์ในด้านของโอลาฟอยู่แล้วเนี่ยแต่อาจจะมาปิดฟิโอลาก็ได้นะคามิลจิ้นอยู่คนเดียวอยู่ๆอ๋อยอ่ะมีการหยิบเทรดไหมครับในด้านของอิมมัทโตครับแย่งออกมาจากทางด้านของเซนติเนลด้วยล่ะ แล้วก็อย่างว่าครับเทรดยังคงเป็นตัวซัพพอร์ตที่ดีค่อนข้างดีเนี่ยีมไปแล้วไม่ได้ถูกแบรหรือถูกพลิกมากนักครับก็ไม่ได้ดีเวอร์จนเกินไปแต่ก็ไม่ได้แย่ตัวเลวร้ายเลยแล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่ที่จังหวะของทีมด้วยเนี่ยเทสจะเก่งเป <c oughs> ล่านีก็หยิบในส่วนของฟิล่ามาครับทางด้านของเซนิเนลแล้วก็หยิบในส่วนของเจสมาด้วยน่าจะเป็นเจสมิดนะ ยังไม่เห็นเจสท็อปสักกี่ครั้งเลยนะส่วนมน่าจะเป็นเจสมิดนะครับฟเฟล,ล่าน่าจะเป็นป่านะครับและไอเซตหมาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะซับหรือว่าจะท็อปแล้วมีการหยิบในส่งอชาชันมาครับส่ำหรับนั่งของอิมมทครับอืมอาชันโกนต้นตีนน่าดูนะฮะอิมมทแล้วก็อกชาชันเป็นตัวที่มองข้ามไม่ได้ครับเก่งตั้งแต่ต้นยันกลางส่วนปลายเกมนั้นจะดรอปลงนะครับแต่จะแพ้ตัวชแนลลิ่งครับสำหรับอาชัน แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแค่เฉดเขาจะโดนเขาไคทันทีนะครับเพราะเขาโหนเก่งนี่เนี่ยโหนเก่งยิงแรงไล่เลนเร็วด้วยมุมแมลงนะครับเขาเรียกเอเวนเจอร์แรงใช่ไหมสกิลมันมันแปะมุมแมลงแหละแบนครั้งที่สองครับทางด้านของอิมมัทเทแบนราคาออกไปฮะแล้วก็ทางด้านของเซนิเนลแบนในส่วนของเรียนหน้าออกไปครับก็ค่อนข้างคือเอนเอนี่ยค่อนข้างกลัวโอริ่นนะครับกับมอร์แกนนามาก นะครับแต่ถ้าเป็นทางด้านของจีนก็ก็เล่นแหละครับก็แน่ลำคาลแหละแต่ไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะก็จะไม่ค่อยแบนเกมนี้ซิกจะหลุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับแต่อย่างหนึ่งที่สังเกตครับสำหรับน้อยอเมริกาครับไม่มีการหยิบเซตเลยครับเซตนินจาครับไม่ใช่ไอเซตหมาเนี่ยเซตนินจาเพราะว่าผมไม่เข็นเลยนะกี่เกมเขาก็ไม่แบนนะครับแล้วก็ไม่เลือกด้วยปล่อยออกมาก็มีเล่นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นจีนไม่ได้นะครับจีนนี่หลุดปุ๊บกูหยิบเลยหลุดปุ๊บหยิบถ้าไม่อยากเจอตัดทิ้งเลยครับเพราะว่าเซตแม่งโคตร นะครับในในวลยลิฟนี่อย่างโคตรโกงนะครับเพราะว่าเออมันไม่ได้มีรูนไม่ได้มีไอเทมอะไรที่จะมาช่วยมิดเลนในขนาดนั้นนะฮะมันทำให้เซ็ตคล่องตัวแล้วในวลยลิฟเปดก็เล่นง่ายกว่าใน PC แล้วแล้วแบบคุณต้องมานั่งกรรมไอส,ตไอสเตติสต,ติตอย่างเดียวไอซอนยาอย่างเดียวแล้วถ้าคุณไม่มีคุณแม่งกับตายแล้วคนจีนแม่งเล่นเซ็ตโคตรแม่เก่งอะ โคตรโหดอ่ะแป๊บเดียวก็ปิวเลยฮะเป็นกระดาษฮะใจบางนะอ่าไม่แบนเซตจริงๆครับมีการแบนแบนแบรนด์ออกไปทำให้เมทัลแล้วก็แบนตอนิเนลแบนในส่วนของลิซิโน่ซิกหลุดเห็นไหมไม่แบนซิกปุ๊บตัวหน้าอินเมทัลหยิบซิกทันทีครับเป็นโอกาสพี่ซิกมาแล้วดันเลนโคตรเร็วตีป้อมโคตรแรงขนาดคนเล่นในพีซียังบอกครับว่าเอ๊ะทำไมในนี้มันระเบิดป้อมแรงจังคือจริงๆแล้วตัวละครใน ในไวลิฟอะสเกลเดียวกับ PC เลยแต่ถูกย่อเวลา s <S ลงอันนี้ไปคิดเอาเองพูดหลายทีแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งป ouais ้อมในไวลิปไม่อึดเท่าป้อมใน PC มันทําให้ซิกอะดานป้อมโคตรเร็วครับทางด้านของเซนติ n เนลครับเอาในส่วนของสิบห้าเเ็ถ้าป้อมต่ำกว่าบมันก็บึ้มแตกไปเลยใช่แต่แต่แต่ที่มันมันรู้สึกว่าดันป้อมได้เร็วขึ้นเพราะป้อมมันนิ่มลงเยอะ กาก PC ทนะด้านของเซนิเนลครับหยิบในส่วนของลูรุมาเป็นซัพพอร์ตครับเ้วเอาเคสินหมาาว้เคสินนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่อยู่ในแลนด์กิ้งประมาณทีเสถ้าเกิดเป็นการแข่ง PC เนี่ยไม่ปล่อยเคสินหลุดเลยครับโดยเฉพาะเกาหลีแบนทิ้งไม่แบนต้องหยิบนะครับแต่ว่าในวายลิฟไม่ค่อยเห็นหยิบกันเท่าไหร่เพราะเขามองว่าการที่จะต้องไปนั่งทําให้ตัวแครี่เอดีซแท้ต้องมานนั่งเก็บอยู่จนเลดเกมมันไม่ทันแดดประมาณนั้นนะเพราะว่าเกม เกม25นาทีของ PC มันมันเด็กๆใช่ไหมมันมันก็ยังกลางๆเกมไม่ไม่อะไรมาก3ามสก็ยังคิ้วอ่ะ40ถึงจะว่านานจังแต่สำหรับไวลิฟยีนาทีเนี่ยถือว่าเรทยี่นาทีถือว่าเลทมาก30นาทีนี่เลทชิบขาย35นาทีนี่เกมชิงแชมป์แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพอ25นาทีมันคืออะไรไหมมันคือช่วงที่ตัว AP มันจเก่งที่สุดดในนน PC ััง้มัันนเเเลยยกกาป็มของครบ แล้วมันทำให้ตัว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 เมทเนี่ยฮะมันถมดาเมทได้เยอะไง uh, เออไม่งั้นนะจริงๆแล้วนะถ้าไวยลิมนะพอเลดเกมมากๆใช่ไหมแคดดี้มันจะเกิดจัดๆใช่ไหมแท้งบุยเซอร์บางตัวนี่จะเริ่มดรอปแล้วใช่ไหมแล้วก็เมทก็จะเริ่มดรอปดาเมทยกเวน้นเมทบางตัวที่ว่าเลดเกมยิง่งสเกลลิ่งสูงอย่างเช่นวิกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่ไวยลิมไม่เหมือนกันฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของดีเทลที่ไปขาไปคิดอะไร ไม่มีถูกไม่มีผิดครับจะคิดแบบอื่นก็ได้ไม่ว่ากันอ่ะในส่วนของเลนนิ่งครับด้านบนครับมัการเจอกันระหว่างเซตกับเอ่อมาไฟครับนะเจอกันในส่วนของท็อปเลนครับเซตเนี่ยเอาในส่วนของอีไนแฟตมาครับแล้วก็ทางด้านของมาไฟเอาในส่วนของบาเลียกับแฟตมาทางด้านของป่าครับเป็นฟิลาป,ป่าครับทางด้านของเซดีเนลเชส เชสนะครับเอาในส่วนของฟิล่ามาป่าครับเล่นแฟตสมัยแล้วก็ในด้านของฟิล่าครับเล็บม้งครับไม่เกมนี้ไม่เอาไก่สามาป่าครับเอาด้านของคามิลครับเอาในส่วนของแฟตสมัยมาครับแล้วด้านของมิดเลนครับท่านั่งเซนิเนลเล่นในส่วนของเจสครับไปมิดเลนเอาอีกไนแฟตมาเจอกับทางด้านของฮุนของอิมัทโตครับที่เล่นในส่วนของอัคชันครับเอาอีกไนท์แฟตเหมือนกันเฮมิเกอร์แรงครับมันข้างแรง ส่วนด้านล่างครับทางด้านของเคสลีนครับเซนิเนลเล่นเคสลีนเป็น ADC แท้ๆเลยครับเอาคิวแฟดมาครับมาคู่กับลูลู่ครับบิเกนิ่งเซนิเนลเล่นในส่วนของลูลู่ครับเอาในส่วนของเอซอร์ดแฟดมาส่วนทางด้านของอิมมัทโตครับเอาซิกมาเล่นในตำแหน่ง ADC ครับก็เอาในส่วนของบาริเออร์แฟดมามาคู่กับทางด้านของเทรดครับชามเอาในส่วนของอิงไนแฟดมาก็น่าจะเล่นวงโบคอมโบครับแบบนี้มาไฟส์คาเมียวนะฮะ ก็มีไฮเทนต์ตอมิท้ามมาไฟเข้าอันซอบเวิร์ฟอร์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดอะบ็อกซ์เราก็จะทำให้ซิกสามารถบอมออนติเมทลงไปได้ง่ายๆนะครับก็อืม ในส่วนไอเทยมยังไม่มีอะไรครับาะเป็นไอเทมเริ่มต้นครับทางด้านของเซนเนลออกเป็นลองสอดซะเป็นส่วนใหญ่คอมพีเวนมาคนเดียวเป็นลูร้ครับส่วนทางด้านของอิมมอท์ทลก็มีเม็ดเลือดมา2คนครับมีทางด้านของอัคชันกลับไปออกในส่วนของอเวมพลิกมาดูดเลือดนะเพื่อยืนเลนแล้วก็ออกในส่วนอลองสอดมาน่าจะออกเป็นในส่วนของเอบสออฟบุนคิงหรือเปล่า <c oughs> อันนี้เดาเนี่ย ส่วด้านล่างครับอย่างที่รู้กันครับทั้งด้านการดันเลนนั้น really like อีซิกมันดันเก่งอยู่แล้วครับ really like เพราะมันมีทั้งบอสซิงบอมแล้วมีทั้งเอ่อไมฟิลนะครับ really like ก็โซนนิ่งดีครับ really like ดันเลนเก่งฮนะโป๊ก oh. ได้ฮาร์ลัดแม่คือน่าลำคาญมากครับโปาคือย้ำๆๆสกิลนะฮาร์ลัดก็คือ,อกากะบอลได้สุดๆครับเพราะมันสามารถซนนิ่งไปแถบหนึ่งเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งมีพื้นที่ในการยืนหรือเดินยากขึ้นนะครับแลแ้วเคอรลินก็พยายามดันกลับนะฮะนี่ครับเกาะตะเกียงมาได้สวยครับแหมใช้ในทเทคนิคโตสวิฟแล้วเฮิเทนตัวเมตัมเร็วมากครับด้านคามิลล่าเข้ามาเดิเซนเทนแล้วเกี่ยวไปครับแหมง่ายๆฮะ มิวเก็บเฟิร์สบัตไปก่อนครับเป็นทางด้านของ Lulu ลูลู่ครับที่ตกเป็นเลือดหยดแรกของเกมนี้ส่วนตรงกลางครับทางด้านเจสก็กดดันอักชันพอสมควรนะนะมันมันไม่อักชันขึ้นไปบนอ่ะมันกดบนง่ายกว่าครับเพราะมันเป็นตัวมิลลี่จะเป็นตัวใหญ่ตัวใกล้ๆครับเป็นตัวยืนเลนนนแล้วมันเจออักชันแล้วมันมันนั่งคานะมันเจอเจสเนี่ยมันรับมือยากพอสมควรครับเจสเจสเป็นตัวรับมือยากครับเพราะเป็นตัวที่คล่องตัวครับไว ครับคาเมิวเขาฟาร์มเร็วมากนะครับเกมน,นี้รู้สึกฟาร์มเร็วมากนะครับออกมานี่มีเรืวยห้ามีอันติเมทแล้วตอนนี้3นาทีครึ่งครับมังกรกับลิฟกำลังจะเกิดครับในอีก20 20วินาทีข้างหน้านะครับก็น่าจะเริ่มโซนนิ่งกันเลยครับทางด้านของลูลูกับเคลินครับมีการสวิตช์มาในส่วนของมิเตอรนาทีพร้อมกับทางด้านของเทรดกับ ซิกก็มาเหมือนกันครับซ so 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 oh, ิกออกกระทาลูเดนนั่นแหละครับเร็วมากเลยด้วยการที่ฟาร์มได้เปรียบเครินอยู่จํานวนหนึ่งครับประมาณร้อยหนึ่งครับก็ออกลูเดีนได้ทันทีครับส่วนเครินออกในส่วนของซิลมาก่อนนะครับมีคาร์มิวเข้าด้านข้างแล้วครับเหมือนจะมาเอาเครินครับติดเผาไฟมาจากเลดบับด้วยเคลินแต่เอาตัวรอดออกมาได้นะครับจังหวะนี้ทางดนของคาร์มิวเองยังไม่มีอัลติเมทนะครับอีกนิดนึงก็มีแล้วแหละกำลังคูลดาวอยู่ทางด้านของเซตครับ มารวมไฟกับเพื่อนเนะี่ยปล่อยเจสกับในส่วนของแอคชั่นตีกันอยู่ข้างล่างครับทางด้านของครสพยายามที่จะสแกนวอร์ดแล้วตัดออกครับแต่ตัดไม่หมดฮนะสแกนวอร์ดหมดก่อนนะครับมีการวางตะเกียงเพื่อเช็คก่อนว่าม,มีตัวอะไรครับแลว้วจังหวะนี้เหมือนกับว่าพยายามโซนนี้กันอยู่ครับทางด้านของเซนน่ก็โซนเงี้ยทางด้านของทางด้านของ,ง,ขอ,งอิมโทก็มาเหมือนกันเนะี่ยผมมาทางซ้ายครับอิมโท เอาเปิดประเด็นเอามังกรก่อนครับฟิล่าแต่เหมือนดังเลจใจครับโยกดึงออกมาแล้วถอยออกครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเข้าไม่ดีจะไปรวมกองกันในหลุมมังกรน,นี่จะโดนในส่วนของมัไฟช้อันซอบเวร์ฟอร์หรือ Ultimate, ออนติเมดกระแทกหน้าเข้าไปนะครับแล้วคาร์มิวตอนนี้มีออนติเมดด้วยครับเขาสามารถที่จะล็อกโฟกัสตัวที่มีแวลูได้ในทีมไฟทันทีนะครับแล้วซิกพร้อมเลยนะครับพร้อมที่จะลงอันติเมดมาเก็บกันไว้หมดนะครับด้าน,นของอิมิโตะส่วนด้านของเซนติเนลก็ มีเหมือนกันแหละครับในส่วนของอัลติเมตก็รอๆใช้กันแต่ถ้าถึงถ้าพูดถึงวอโบคอมโบในทีมไฟ์เนี่ยทางด้านของออมาเทลดีกว่านะครับรดีกว่าแต่ก็ดูถูกไม่ได้ครับรเพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดเซตของเซนเนลเนี่ยเขา,าสามารถที่จะใช้ในส่วนของเดโชสต็อปเปอร์ะนะครับชาร์จเบรกไฟได้เพราะไฟไฟได้นะก็เปลี่ยนเกมได้เหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าปัญหาก็คือว่าใครจะเปิดก่อนเท่านั้นฝั่งไหนจะเปิดก่อนเนี่ย ใครโดนเปิดก่อนมันนั้นก็เสียเปรียบใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้ดึงเพื่อนมาครับคาร์มิลมาพร้อมแล้วแล้วจังหวะนี้นั่นไงซอฟต์เบรคฟอร์ดก็ไปครับอันติเมทครับโอ้ซูเปอร์เมกะบอมครับแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของซิเก็ตไปได้ครับทางด้านของฟิโอลาหนีเตลิดเลยครับแต่โดนเกี่ยวมาได้นะไม่รู้จะตายหรือเปล่าแต่ทางนี้โดนโหนมายิงครับทางด้านของเซตเรียบร้อยครับแพ้ตัวใครครับของเซตเหลือลูลูคนเดียวครับกับฟิโอลานะครับยังอุตส่าห์ล่อเพราะว่าเท็ดไม่มีดาเมจครับเมื่อกี้เกี่ยวติดด้วยแต่ไม่มีเพื่อนซ้ครับ พอมา,มาเอาเซตมากกว่าแล้วสามารถเอาในส่วนของลิมาโลไปได้ครับผมนะั่งของอิมโมทัลเห็นไหมครับจังหวะเมื่อกี้ใครเปิดก่อนก็นั่นเสียบเปรียบครับถ้าเขาขึ้นรีเพย์นะแต่เขาไม่มีรีเพย์เมื่อกี้จะเห็นครับว่าทางด้านของ <What S 1> อิมโมทัลครับเอ่อมอไฟส์อ่ะฮ่องมาทางซ้ายใช่ไหมฮ่อมาซ้ายของลิฟใช่ไหมกระแทกเปิดเลยครับเราก็รอให้ทางด้านของเทรดอ่ะยกตัวเองเข้าไปแล้วกลางเดอะบ็อกในขณะที่คาร์มิล่ะฮุกช็อตเข้าไปแล้วกลางในส่วนของเอเตสันตรงไปตั้งสนทีนะครับ แล้วแล้วซิกไม่ต้องทำอะไรเยอะฮะลงซุปเปอร์อินฟานโน่อะซุปเปอร์อินฟานโน่บอมอย่างเดียวฮะแล้วจังหวะนี้ฮะโอ้โหคามิลเข้ามาเก็บในส่วนของ,ของมังกรเนรี่ยขโมยเข้าไปได้แล้วจะตายด้วยฮะเจสชิบหายต้องกลางแอสเซสเซนต์เชนเกตวิ่งหน,นีครับแหมบอลซิงบอมตามมาเผื่อเก็บได้ครับโอ้ช็อคครับจังหวะนี้ทางด้านของเซนเนลตีมังกรอย,อยู่ดีครับแต่โดนท่นาน้าของคามิลฮุกช็อตเข้ามาแล้วปาดครับใช้เอ่อแทคนิกอสวีแบบป,ปาดไปดืนะ้อฮะ ทางตอนนี้ครับเนาทีครับสกอร์ศูนย์ต่อสี่ครับอิมโนตคุมอยู่ครับสกอร์คิวนำครับสกอร์ป้อมก็นำครับแล้วทังหวะนี้โดนอีกแล้วครับเซตครับอักชานมันหวนมายิงโดนเฟร้เข้าไปจังหวะนี้ครับโอ้ยเฮเมเกอร์แต่หลบได้สวยครับไม่โดนทูวร์เมทเขาแบบนั้นหน้าอักชานเล้วโดนอีซิ่ครับใช้บอลซิงบอมอัดเข้าไปครับหลายการครับตอนนี้ซิกครับสามคิวศูนย์ตาย2แอซิดครับคาทาลูเดนเงิน7,000รวยรวยฮะรวยรวยปังปังฮะแบบนั้นหน้าหนุซิกต้องทำไรครับเพื่อนชงให้อย่างเดีียยวเน่ ออกอในส่วนของอสเตซิตมาแล้วด้วยนะครับและอ e ีซิกนี่แหละเป็นคนถือในส่วนของลิพาโลด้วย <c oughs> มันจะปล่อยไปตรงไหนก็ยังไม่รู้นะครับแค่ระเบิดมันก็โหดแล้วมันยังปล่อยลิมชนอีกนะในส่วนของมองไฟครับออกก่อไฟก่อนเป็นอันแรกเลยครับแอซิดไป2ตัวหน้าของคาร์มิลครับ103ครับออกทินตี้ฟอสได้ครับออกในส่วนของเวมบริกขึ้นมาด้วยแล้วออกทาบ,บีมาเอา้าซิกมาหาพี่หน่อยเท็ดบอกเกี่ยวตะเกียงมา,มาครับแล้วก็โฉบขึ้ เซตเล่นค่อนข้างดีนะครับเป็นตัวนำนำนำไฟได้ค่อนข้างดีแล้วจังหวะนี้ครับเท็กซ์โคสวิสโซโลครับเวกเตอร์โดนไปทำให้รอจังหวะให้หนีครับแล้วโดนระเบิดเข้าไปแต่ด้านหน้าของคามิวเก็บได้ครับทางด้านเทสนี่เห็นว่าตายชัวร์นะครับเฟย์ปุ๊บกูเดินออกเลยครับเลือดไม่ได้หมดนะฮะกูส่งให้เพื่อนเนี่ยมสุดจริงอ้าวตะเกียงอื้มสุดยอดครับทีมนี้ตะเกียงนี่แม่งไวอย่างไฮเปอร์ลูปเบาซิงบอมไปฮุกช็อตตามมาครับเทคนิคอลสวิสไม่โดนครับทางด้านของฟิลล่ากระโดดขึ้นด้านบนทันทีครับ โหดเกินคือจริงๆแล้วสกิลเพลย์ของอิมัโตเนี่ยเล่นดีมากนะครับแต่ว่าที่แพ้เนี่ยมันมันมกจะแพ้เพราะว่าความดุดันของมากเกินไปแล้วเข้าผิดจังหวะแล้วโดนสวนกลับนั่นเองครับแต่เกมนี้ครับไม่ง่ายครับสำหรับน้านของเซน,นเนลครับเพราะว่าไม่ได้มีวมโบโบอมโบคอมโบขนาดนั้นครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้ววอมโบคอมโบของอิอมัโตดีกว่านี่ครับสกิลที่จะทำให้ซิกมันดนันป้อมได้ไวมากก็คือสกิลสองครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าเซเชลชาร์ตนี่ครับ ไดนามไม้อะไดนามไม้เขาเรียกว่าอะไรหรอไดนามไม้โฮมกอ่ะมันพผันมาปาตึ๊ดึ๊ตึ๊ตตุ่มนี่ครับแล้วมันเอาไว้หนีได้ด้วยเอาไว้ดีดตัวเองออกจากตัวที่เข้ามาล้วงได้นั่นเองนะครับมันคือโฮมกครับเอาโฮมกไปเด็กโฮมกอะไรวะฝร่งโมกหวกคืออะไรวะเบิร์นอห้รู้จักเหรอเป็นเพลงอ่ะนี่โฮมกฟิกินปเวลาปากเบิร์นอะ คือเทรนนี่เขาใช้ตะเก,กียงในการเช็คบู๊ตตลอดนะไม่ไม,ไม่ไม่ได้แบบเดินเอาหน้าไปเช็คนะบางคนเดินเอาหน้าไปเช็คนี่ผิดนะครับมีก็ใช้ตะเก,กียงฟรีใช้มขนานนิดหน่อยไม่ได้เยอะขนาดนั้น,นด้านของไอเทมของเซตครับเซตออกในส่วนของวัคคิวเวอร์มาครับแล้วขึ้นในส่วนของเวนพริกมายังออกโปรโตเบลฮะผมไม่คิดว่าโปรโตเบลจะมีประโยชน์สำหรับเซตในเกมน,นี้ครับเพราะว่าโดนไปเยอะเกมตายนะศูนย์สองศูนย์ครับแล้วก็ทางด้านของฟริรู้สึกออก Trinity Force ได้แล้วนะครับเนี่ยออกโปรโตเบลเหมือนกันนะฮะ ทางด้านของเซนตเหมือนจะยืนกอดป้อมครับน่าจะรู้ตัวว่ามีทางด้านของคามิลอยู่เพราะว่ามีวอร์ดคะถูกช็อตไปครับเล่นเกมไวมากครับแบบนอิมพัลทครับเวลาเดินนี่เดินกัน3 4คนสัปสี่คนไม่ปล่อยเลยครับอินเวสรัวแล้วแล้วเปิดประเด็นเอาในส่วนของลิพาโลก่อนครับคามิลเข้ามาเติมครับแล้วก็น่าจะได้ครับเพราะว่าเพื่อนเขาไล่ในส่วนของเซนเนลออกไปจากระยะไกลมากครับได้ครับในส่วนของลิพาโลตัวที่สองครับเหมาไฟเดินล่อเป้า นั่งเทรดเคลียร์ขวาครับแล้วเหมือนจะอ้อมไปเซอร์ไพรส์จะนั่นของเซตครับเทรดซัดเซตเฟย์เข้ามาครับแล้วโดนเฮกเทสตัวเป็นถ้ำครับใช้โชว์สต็อปเปอร์แต่ไม่รอดครับโดนซิกลงระเบิดหัวแตกไปเลยฮะแหมไม่ต้องใช้อันติเมตนะครับแค่โดนในส่วนของเซเชลชาร์ดกับบอสซิงบอมฮะคอมโบเข้าไปพร้อมวางในส่วนของไม่ไม่ฟิลนะครับก็แทบบแยกแล้วครับตัวเซตไม่ได้ออกกันเวทเลยแถมยังจะออกลุนคิงฮะผมว่าเป็นเรื่องนะออกลุนคิงอ่ะ จะได้ต่อยใครหรือเปล่าคือออกลุนชิงมาถ้าไม่ได้ต่อยมันก็เท่านั้นนะฮะดูจังหวะแล้วจะไม่ได้ต่อยแล้วจังหวะนี้พยายามที่จะเข้าครับโอ้ยดีนะที่แฟดออกทันับแต่โดนอันติเมตของอักชานครับแล้วอ e ีฮีดซิกอีกแล้วครับแหมเมื่อกี้ซิกนอนในส่วนของอะไรอะเม่ไก้ฟันนบอมลงไปนะครับแต่ว่าเขาหลบได้ครับด้าน,นของฟิโล,ล่าหลบออกมาแล้วก็สาม,มารถที่จะหลบในอันติเมตของอักชานได้ด้วยนะครับจังหวะนี้เทรดครับเกี่ยวเดสเดนงเข้ามาครับแล้วเฟรดแต่โดนคอออกครับ ดูรูใส่ไวโกรให้กับเจสครับรอดไปได้เจสยังคงไม่ละขอ้อมายามครับเกี่ยวอีกหนึ่งทีมึงจะว้าไปไหนแต่คุ้ยม,มันไปมันไปเป็นไปสกิลมากอ่ะเกือบอ่ะจะไม่ให้กลับอ่ะซิกไลม์มากครับตอนนี้คือน่าจะฆ่าไปประมาณสี่ห้าตัวแล้วอะซิกแะแล้วก็ไหลฮะสิบเอ็ดนาทีจะเข้านาทีที่สิบสองครับสกอร์ศูนต่อแปดครับทางด้านเซนเนลยังตีไข่ไม่แตกเลยครับจนวะนี้งานเงินจะทิ้งหมื่นอีกแล้วครับสามสี่เจ็ดต่อสี่ห้าจุดเก้าครับแหม ไม่ดีครับส่วนในด้านของไอเทมครับทางด้านของเจสครับออกในส่วนของเอ็ดออฟไนท์มาแล้วก็มีแบคคีฟด้วยนะส่วนหน้าของเคลลินครับก็ยังไม่ได้คิวนะครับก็ออกในส่วนของอนฟินิตีเอ็ครับแล้วก็สตาร์ทิคชีฟมาส่วนห้านของลูลูขึ้นในส่วนของอาร์เทมเจอร์สตัรมาก่อนแต่ผมมองว่าน่าจะลําบากครับเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรทีมได้ครับถึงจะมาเติมมานะให้ได้แต่ว่าไม่ทันไหลก็อู้แบบเลือดน่าจะไปก่อนมานะ ทางด้นานของมอไฟครับออกในส่วนของเกาะไฟครับแล้วขึ้นเตรียมขึ้นเกาะสะท้อนแต่ก่อนนนั้นน่าจะขึ้นในส่วนของเดนแมนเพจก่อนออกสะท้อนเล็กมาก่อนครับแล้วออก,ๆๆกอัพรองเท้าเป็นกากอยฮะมาปั๊มเลือดครับแล้วคามิวเช่นกันครับออกกากอยมาเหมือนกันมีเดดแดนเนี้ยแล้วก็ ทีมที่ฟอร์แล้วเข้าครับจังหวะน,นี้ฮุกชอ็อตเฟลเข้ามาครับดันด้านของเซตต้องตัดสินใจสู้ครับแต่เหมือนจะไม่ไหวครับโชว์สตอปป็อปเปอร์เข้าไปครับแต่ด้านด้านของอาชานเก็บไปซูปเปอร์เมกาอิฟโน่ไ,ฟไ,ฟไ,ฟไปฮะแล้วจังหวะน,นี้ซอยอันเตเมยเข้าไปมาหน้าของอาชานครับเขาก็สวิปรอดมาได้ครับส่วนด้านของคามิวแล้วเก็บในส่วนของแซดไปด้วยนะจังหวะน,นี้โดนเคสลินไล่ยิงครับแต่ต้องมาตายครับโดนไมล์ฟิลแล้วก็ในส่วนของบอลซิ่งบอมของซิกไปแล้วจังหวะนี้ลูลูพยายามหนีผมบอกแล้วครับเลือกจะไป่อนนนมมมมาาาาเเเตต็ลลยฮะแ่่ืออไพครัับจงหวะนนนนีี้้้้โโโดดดดตบบเเเขขาาาไไไปปปคครรัยกว่แลมฟ ตบกระโหลกแตกไปเลยฮะแล้วจังหวะนี้เคลียร์เอสครับส่วนด้านของอิมมัทโต้ครับทางด้านของเซนีเนลตายหมดฮะน่าจะได้อินทีนี้ครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้แกนหรือเปล่านะครับแต่ว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ลิฟเนี่ยมันจะชนได้หนึ่งทีครับเซตกำลังจะเกิดครับจังหวะนี้เจสก็กำลังจะเกิดแต่ไม่ทันครับโอ้โหปิดได้ก่อนอิมมัทโต้จบเกมเร็วมากครับเคลียร์เอชทีเดียวแล้วดันจบเลยครับรอใช้ลิฟในจังหวะนี้ถ้าถ้าเขาเป็นการแข่งแบบเบสออฟพิจริงๆเนี่ย อ,อิมมทัทโ l ก็ได้คะแนนที่2มา 2> ใช่ไหมอิมมทัทโทเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันเกมที่2อ m อิมมทัทโเกมแรกเซเนียลด้เกมที่2อ m อิมมทัทโได้อ่าต้องมีเกมที่3เออวิ่งแล้วดูดิอิมมทัทโทคุมทุกอย่างกราฟการเงินนี่หักหัวลงปั๊บทุกอ็อบเจกต์อิมมทัทโเอาหมดนะครับแล้วก็ดูสกอร์ครับ0ต่อ13ไข่อ่ะเซเน n e l กินไข่อ่ะสุดจัดอ่ะอย่างอ่ะ แล้วดูดิแบบโอ้โอารชันเอาไป3 0มศูนย์ห้าไอเอซิกเอาไป6 0ศูนย์ห้าอย่างเงี้ยฮะพามิวสามศูนย์หกอย่างเงี้ยฮะหวยวะเนี่ยคือวแบบค่าเดือดมากนะดูซิกออกรูเดนออกลาบาดอนได้เลยอ่ะออกตัดเลือดด้วยนะแล้วดูการจ่ายดาเมจครับอีซิกครับหมื่นหนึ่งพันดัมเมจนะแล้วแบบคนเดียวเลยอ่ะแล้วดองๆเลยดัมเมจดดองๆเลยนะจ่ายเยอะมากอะ่ะมันเบิร์ดดาเมจแรงมากอ่ะซิกอะ่ะ คือคือมันใช้เวลาไปแค่เท่าไหร่วะเรมันไม่ถึง20นาทีเพราะว่าลอลยังไม่เกิดบอนยังไม่เกิดอ่ะลิฟสองตัวจบใช่มังกรสตัวเออโอ้โ,อโหแล้วจ่ายดามเมดไปหมื่นนะว่าเยอะมากฮะอย่างนี้ก็ต้องตามดูในเกมที่3ต่อว่าใครจะชนะระหว่างเซนิเนลกับอิมเทลแต่ดูจากสกิลเพลแล้วเซนิเนลน่ญญา,าจะรับบทดักครับ